กราบสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันในกระบี่เย้ยยุทธจักร3นะครับตัวนี้วันนี้ขออนุญาตมาแนะนำครับว่า เซิร์ฟใหม่ก็เปิดเรื่อยๆเนาะแล้วก็เลยอยากแนะนำว่า ถ้าใครอยากมาเล่นเซิร์ฟใหม่เนี่ยเราจะต้องเล่นอาชีพอะไรดีเติมแพ็คอะไรบ้างจะได้แบบคุ้มๆและ cool ๆครับเพื่อนๆจะได้ติด top 1 ถึง 10แบบไม่ยากเย็นนะครับ แต่บางทีถ้าเกิดไปเจอสุลต่านเยอะก็อาจจะลำบากสักนิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรครับเราต่างคนต่างอยู่ ขออนุญาตพูดถึงอาชีพเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเอาแบบไม่ตกงานแน่นอนนะมีแนะนำธนูเลย แต่ว่าอันนี้บอกจริงนะ ต้องเติมนะครับ ก็ประมาณหลักพันหลักหมื่นก็เก่งแล้วแหละเติมแพ็คตามที่หมีบอกก็พอครับ ต่อไปเป็นในส่วนวังวาลีไม่มีทางตกงาน เพราะมันก็คือพระนั่นเองนะครับ ทุกคนต้องรับนะครับ ต่อไปอาชีพหนึ่งที่ค่อนข้างคูลก็คือสุสานโบราณ เพราะว่า ยิงไกล แล้วก็มี skill ที่กระโดดขึ้นฟ้ายิงลงมาด้วยนะครับ ค่อนข้างตึง แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งที่ทั้งแท้งทั้ง damage ได้เลยก็คือพระกยาจกเนี่ยเดี๋ยวนี้คนก็ย้ายมาเล่นเยอะนะ ก็ลองเล่นดูได้ครับ คือพระกยาจกเนี่ยลงดันมันดีมากเพราะว่าเกาะมันเยอะ แล้วก็เป็นในส่วน damage ค่อนข้างแรงนะครับฝ่ามือ 18 พิชิตมังกรก็เผื่อใครจะลองเล่นก็ลองไปดูไกด์หมีได้นะครับ มือบุผาก็ดีเอาอาชีพอะไรที่มันเน้นยิงไกลๆอ่ะเพราะว่าอย่างน้อยก็ตัวเราไม่ต้องปะทะมากมันไม่ต้องอัดเยอะก็ประมาณนี้แหละครับอันนี้คือแค่แนะนำนะ จากประสบการณ์ที่เล่นนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนแพ็คอะไรคุ้มโอ้โหแพ็คอะไรคุ้มใช่ไหมครับนี่เลย มาในส่วนหอลินหลางก่อนเลยครับนี่เราเอา หยกเขียวซื้อได้เลยครับนี่ของรางวัลต่างๆนะครับ พอเราตรงนี้ซื้อเนี่ยมันจะได้ถุงเห็นไหม ถ้าเราซื้อครบ2ครั้ง5ครั้ง9ครั้งเห็นไหมครับก็จะได้ของฟรีเพราะนั้นแล้วถ้าจะเติมครั้งแรกตรงนี้คุ้มนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนกองทุนเติบโตเนี่ยมีแนะนำให้เติมเลยครับเพราะว่าทองเราต้องใช้เยอะมากเกมนี้นะแล้วก็เวลาผ่านเลเวลไปเห็นไหมเราจะได้ทองต่างๆซึ่งจะทำให้ตัวละครเราเติบโตขึ้นมาครับต่อไปเป็นในส่วนอะไรที่ต้องเติมจริงๆเลยอันนี้ห้ามพลาดคือการ์ดรายเดือนการ์ดสัปดาห์อันนี้ซื้อ2เลยครับเพราะว่าเพิ่มมาวันหนึ่งเห็นป่ะเราจะได้ทอง2ต่อเลยซึ่งจะทำให้เราเนี่ย เอาทองไปใช้ทำอะไรได้วันหนึ่งนะครับต่อไปเป็นส่วนแพ็คโบนัสอันนี้ก็โคตรคุ้มอันนี้มีแนะนำให้ซื้อ7วันเลยครับแบบคูลๆเลยเห็นไหม475 บาทถ้าเพื่อนๆซื้อวันเดียวมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับก็มันก็เป็นอะไรที่เราต้องเติมทุกวันอยู่แล้วก็เลยแนะนำว่า เติม7วันไปเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหมได้ทั้งทองทั้งตั๋วโอ้โหสบายเลยครับ หลังๆมันใช้เงินเยอะมากนะอันนี้มีแนะนำนะครับ เราก็จะมีในส่วนกิจกรรมต่างๆ นี่กิจกรรมนะครับ ท่ามกลางแสงและเงา บางทีมันก็ต้องแบบมีซื้อกล่องอะไรแบบนี้ซื้อตั๋วในการสุ่มเพิ่มพลังนะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่ว่าแพ็คที่คุ้มที่สุดก็คือไอ้ที่หมีแนะนำไปแล้วนะครับตะเกียที่แนะนำไปนั่นแหละ พวกแพ็ค7วัน1เดือนอะไรแบบเนี้ย พวกกองทุนเติบโตหมีว่าคุ้ม คือหมีเล่นนะหมีก็เติมแค่นั้นแหละ หมีไม่ได้เติมอย่างอื่นเลยครับ เติมแค่นั้นก็คือเล่นง่ายแล้วเกมเนี้ยก็อะไรประมาณนี้แหละครับ อย่าลืมมาทำอีเวนต์ต่างๆสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับ เนี่ยกดคำว่า เนี่ยตำนานจอมยุทธได้เลย มันก็จะมีอีเวนต์ขึ้นมาเห็นปะเราก็แลกของเห็นไหมครับ นี่ตัวคู่หูสมนี่เราใช้เหรียญโบราณหายากได้ครับ ซื้อว่าเป็นของฟรีนะ นี่มีมวลภาพชุดมุกด้วย หาน้าใหม่นะครับ เราสามารถกดเข้าร่วมได้ นี่ชุดแฟชั่นต่างๆ อันนี้แจกฟรีนะ ไม่ต้องเติมเงินนะครับ ก็สรุปก็ประมาณนี้แหละครับ อย่างตัวหมีนี่คือหมีเล่น 18 ฝ่ามือพิชิตมังกรนะครับ เผื่อใครอยากจะเล่นก็สามารถมาเล่นได้เดี๋ยวหมีไปลอง test ให้ดูนะครับ ลองไปดูไกด์ได้ครับวอ1ต่อ10ได้เลย ขนาดหมีไม่ได้เติมเยอะนะ ถ้าเกิดแบบเติมเยอะนี่โอ้โห1ต่อ100ยังได้เลย กล้าพูดเลยอะ เติมเยอะนี่หมายความว่าพลังห่างกันต้อง 2-3 แสนนะ ถ้า <laughs> พลังไม่ต่างกันมากก็คงได้ประมาณ1ต่อ3 1ต่อ5แค่นั้นแหละครับ อันนี้เดี๋ยวไปลอง skill ให้ดูนะครับ เผื่อใครที่แบบว่าสนใจอยากจะเล่น 18 ฝ่ามือพิชิตมังกร กล้วยเจ๋ง เฉียวฟงก็ลองดูได้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน เผื่อใครดู หนังมากำลังแบบ โอ้โห อยากจะ ปลดปล่อยมังกรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงการแนวทางเล่นของผู้เล่นใหม่นะครับ เข้ามาไม่รู้เล่นยังไง กดซ้ายกลางเห็นปะ กดคำว่า quest เหลืองตรงนี้ครับ 15 แร่จาก ซุนหัวไอ้ซุนหลัวครับ เนี่ย เดี๋ยวมันก็จะพา warp ไป หลักๆเกมมีแค่นี้เองก็คือ เนี่ย กด quest หลัก เสร็จแล้วก็ กดปล่อยฟาร์ม 24 ชั่วโมงครับ แต่ว่าถ้าไม่มีเวลาสามารถกดออกเกมได้ มันจะมี ฟาร์มออฟไลน์อยู่แล้ว เพราะเราเข้ามาเราได้ XP อยู่แล้วนะครับ แต่มีแนะนำให้ฟาร์มกลุ่ม แล้วก็ปล่อย 24 ชั่วโมง ปล่อยในคอมก็ได้ครับ เลเวลจะไวกว่า แต่ว่าอันนี้แล้วแต่แบบเพื่อนๆว่างเลย ถ้ารีบก็เปิดแบบปาร์ตี้ครับ แบบออนไลน์ แต่ถ้าเกิดสมมติไม่รีบ เพราะว่าจริงๆเกมเนี้ย ต่อให้รีบไปมันก็เลเวลมันก็ตันที่ patch อยู่ดีครับ อันนี้เหมือนจะไปแจมมอนเขาแล้วเนี่ย จริงด้วย เห็นปะท่าไม้ตายของหมีนี่คือแบบกดแล้วเป็นมังกรทุกดอกเลยครับ ซึ่งการต่อสู้ก็จะเท่มากนะครับนี่อย่าสิไปฝ่ามือพิชิตมังกรโอ้ชิงโอ้โห เราก็ตี quest ให้ครบเห็นไหมเขาบอก5ตัวเราก็ตีครบ5ตัวนะครับ แต่น่าจะยากแย่งยากนิดนึงนะ เพราะเขาอยู่กันเป็นหมู่เลย เนี่ยอย่างอันนี้เห็นป่ะเขาก็เป็นการบอท4คนนะครับ ซึ่งมันเลเวลไวกว่า ขอตี quest อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปแล้วครับ เดี๋ยวโดนเขาฆ่าเอา ขอตัวเลยครับโอเคไปแล้วครับไม่รบกวนครับไปแล้ว นี่หลักการการเก็บเลเวลของเกมก็จะประมาณแค่นี้เองครับ มันจะมีอีกนิดนึงนะเนี่ยกดคำว่าฝึกฝนนะครับเพื่อนๆเห็นปะเนี่ยเราต้องกดใช้ตรงนี้มันจะคูณ XP ครับแล้วก็กดเปิดใช้งาน แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ XP ไวกว่านี้ก็สามารถซื้อขวดเหล้าตรงนี้ได้จะบวก XP 10% นะครับกดตรงนี้ได้เลยนี่เห็นนะ หลักเกมก็จะมีอยู่แค่นี้เองสำหรับการเก็บเลเวลแล้วก็เกมจริงๆมันไม่ได้มีความกดดันนะ คือถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบโดนฆ่าตรงที่เก็บเลเวลอะไรแบบนี้ก็สามารถปิดเกมทิ้งได้เลยครับแล้วก็10ชั่วโมงมาดูทีมันก็จะ XP ออนไลน์นั่นเองนะครับ นี่ XP ออฟไลน์เห็นไหมนี่ นะ เนี่ยหมีไม่ได้ on แป๊บนึงยังได้ตั้ง 46,000 เลยก็มันก็ถือว่าเร็วนะเราก็ไม่ต้องมานั่งแบบตบตีกับคนอื่นก็ได้ครับถ้ามันลำบากขนาดนั้นก็ เอาเรียกกระยาจกเหมือนกันนี่ว่าเอาเรื่องเรามีเพื่อนแล้วเห็นนะ skill เป็นมังกรเลยครับ18ฟาร์มบิวชิปมังกร ขอแจมแป๊บนึงนะเพื่อนนะขอ2ตัวไปแล้ว โอเค นะครับก็ทำ quest ไปเรื่อยๆแค่นี้ครับจบเรียบร้อยแล้วสำหรับ guideline ผู้เล่นใหม่ก็ลองเลือกอาชีพดู ชอบแบบทั้ง tank ทั้ง damage ก็ฟักกยาจกเลยครับแต่ถ้าเอา damage อย่างเดียวก็แนะนำไปเลยก็ธนูข้อดีคือมันวอสบายครับเพราะว่ามันยิงไกลนี่มีกระโดดตีลังกาด้วยเอาเรื่อง นี่โอ้โหก้อนตีกับนี่เรียบร้อย แล้วเจอกันนะครับ